จ้าสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านของคุณแม่เทวดานางฟ้านะคะฝากถึงนะคะฝากถึงนะคะ ฝากถึงผู้นำหมู่บ้าน มหัศจรรย์ นะคะที่ชอบเล่นสูงต่ำสูงต่ำอืม ถ้าหากท่านผู้นำชอบเล่นแบบสูงต่ำสูงต่ำเนี่ย ขอแนะนำนะคะขอเสนอแนะเลยก็แล้วกันว่าขอให้ท่านผู้นำเนี่ยลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปเป็นอ่าอืม ไปเป็นเจ้าของอ่าวงนะคะ <laughs> ไปทำวงคอนเสิร์ตสูงต่ำสูงต่ำนะจ๊ะแล้วก็ยกตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยให้กับน้าแตนะจ๊ะให้น้าแตเป็นผู้นำหมู่บ้าน น่าจะ เจริญรุ่งเรืองกว่านี้ และก็ คงจะไม่ค่อยมีรายการสูงต่ำสูงต่ำเท่าไหร่นะคะเพราะผู้นำคนใหม่เนี่ยไม่ได้ฝักใฝ่สูงต่ำสูงต่ำ อืม อาจจะมีการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนและก็มั่นคง และก็ เข้มแข็ง ในสายอาชีพคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง นะคะฝากถึงนะคะ ช่วยแชร์ให้หน่อย ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากถึง ผู้นำ หรือหัวหน้าเผ่า ที่ชอบเล่นสูงต่ำสูงต่ำ ให้ท่านลาออกเถอะค่ะ แล้วก็ไปเป็นเจ้าให้เต็มตัวไปเลย ไปตั้งวงนะคะไปตั้งวงแล้วก็สูงต่ำสูงต่ำ ทีนี้ไม่ต้องกลัวใครจับผิด ไม่ต้องกลัวใครจะถ่ายประจานเพราะว่า ได้จากคนเขาเรียกอะไรนะ จากเป็นคนซื้อก็เป็นผู้ค้าไปเลยค่ะ <laughs> นะคะ ขอเชิญท่านผู้นำหมู่บ้านเนี่ยไปเป็นผู้ค้าเลยนะคะไม่ต้องเป็นผู้ซื้ออยู่ <laughs> ผู้ซื้อในที่นี้ก็คือว่า แทงนะคะ <laughs> หรือ ไม่ต้องเป็นผู้แลกตังอยู่ ให้เป็นเจ้ามือไปเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องมานั่งแลกตังค์ไม่ต้องมาทำท่าอยู่ไม่ต้องตอแหล นะคะไม่ต้องกระแนะกระแหนไม่ต้องข่มเหงลูกบ้านไม่ต้องออกมาขู่ลูกบ้านอยู่ อย่าคิดใช้อำนาจ ของความเป็นผู้นำ มาข่มเหงลูกบ้าน นะจ๊ะ เพราะมันไม่ได้ดูไม่ได้ทำให้ท่านผู้นำดูดีเลยค่ะ มันบ่งบอกถึงคนขี้ขลาดตาขาว คนที่เดินหลงทาง เห็นผิดเป็นชอบ หลงมัวเมาในลาภยศการพนัน สนับสนุนคนเลว ยอมเป็นขี้ข้าฆาตกรหรือจำเลยคดีฆ่าคน ถ้าอยากสง่างามกว่านี้ขอเชิญ ลาออกเถอะค่ะ แล้วให้แต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ที่มีนามว่าน้าแต่ จะสง่างามแน่นอน เพราะผู้นำคนใหม่ไม่หมกมุ่นกับสูงต่ำสูงต่ำ ผู้นำคนใหม่มีแต่คำว่าพัฒนา ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่หวังรวยทางลัด ถึงแม้ว่าหนทางนั้นอาจจะยาวไกล เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว กว่าจะเติบใหญ่ก็ใช้เวลาเป็นปี เขาเรียกว่า รวย อย่าง ยั่งยืน ช้า แต่รวยแน่ นะคะ อันนี้ก็ฝากให้คิดนะจ๊ะ ถ้าคิดจะเล่นสูงต่ำสูงต่ำก็ขอให้ลาออกจากตำแหน่งผู้นำเผ่าซะ แล้วก็เข้าสู่ เจ้าของวงไปเลยค่ะ <laughs> นะคะ เป็นผู้นำไปเลย เป็นผู้นำไปเลย ตั้งวงสูงต่ำสูงต่ำ รับรอง ไม่มีใครตำหนิ เพราะว่า ได้เป็นผู้นำ เผ่าแห่งสูงต่ำสูงต่ำ <laughs> นะคะ แล้วก็ อย่ามาทะเลแทะแถ เออ อย่ามาตำหนิคนที่เขาถ่ายคลิป เขาทำหน้าที่ ลูกบ้านที่ดีมากๆนะคะ <laughs> อันนี้ขอชื่นชมนะคะ ขอชื่นชมคนที่ถ่ายคลิปนะจ๊ะ นายแน่มาก <laughs> แจ๋วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ค่ะ เพราะว่า เจตนาก็คืออยากจะให้มีผู้นำหมู่บ้านคนใหม่นะคะ เพื่อบ้านเมืองมันจะได้แบบว่า หลุดพ้นจากคำว่าการพนันสูงต่ำสูงต่ำ นะคะโอเคนะคะ บอกฝากให้คิดนะจ๊ะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ